สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มและพี่น้อง เอฟ ซี ซันดายาสัตว์ทุกท่านนะครับ วันนี้ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างคอก และประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่อง ลักษณะควายมาให้พี่น้อง ได้ชมกันนะครับ นะวันนี้นำเสนอแม่เหลืองนะครับแม่เหลืองเป็นแม่ที่ซันดาฟาร์มซื้อมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จากนายฮ้อยนะครับจากนายฮ้อยที่ชื่อว่าน้องแมสตักฉึกฉึก น้องแมสทับทันนะครับซื้อมาตอนนั้นแม่เหลืองมีลูกเดินตามนะครับมีลูกเดินตาม มาหนึ่งตัวด้วย หวังว่าจะนำมาผสมเทียมนะครับด้วยหวังว่าจะนำมาผสมเทียม ทีนี้ลูกเดินตามก็ ใหญ่ขึ้นมานะครับใหญ่ขึ้นมาก็จะทำพิธีการผสมเทียม นะครับจะทำพิธีการผสมเทียมก็ไปล้วงตรวจท้องนะครับก่อนจะทำอะไรเกี่ยวกับวัวควายเราจะต้องตรวจท้องก่อนให้มั่นใจนะครับว่าเขาท้องหรือไม่เพราะว่าซันดาฟาร์มจะทำ จะผสมควายแต่ละครั้งซันดาฟาร์มจะเน้นการเหนี่ยวนำเป็นหลักนะครับจะเน้นนำเกี่ยวกับการเหนี่ยวนำการเหนี่ยวนำถ้ามีท้องหรือตั้งท้องถ้าทำเหนี่ยวนำไปจะแท้งลูกทันทีนะครับ จะแท้งลูกทันทีเพราะฉะนั้น ซันดาฟาร์มก็ตรวจท้องปรากฏว่าในท้องเขามีลูกอีกหนึ่งตัวนะครับ <laughs> ปรากฏว่าฟลุกนะครับมีลูกอีกหนึ่งตัว ลูกตัวแรกที่เดินตามมาเป็นลูกสาวนะครับเป็นลูกสาวซันดาฟาร์มขายไปอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่าแม่เหลืองเนี่ยกับลูกเดินตามลูกสาวซันดาฟาร์มซื้อมาในราคา เจ็ดหมื่น บาทนะครับ เจ็ดหมื่น บาท ซื้อมาแม่คู่แม่ลูกนะ เจ็ดหมื่น บาทแล้วแถมลูกในท้องให้มาอีกตัวโดยที่นายฮ้อยไม่รู้นะครับโดยที่คนขายไม่รู้ นะครับก็ผมขายลูกตัวแรกลูกสาวตัวแรกไป หกหมื่น บาทไปอยู่นครปฐมนะครับ แล้วก็ขายลูกตัวที่สอง ที่เกิดมาที่อยู่ในท้องเกิดมาก็เป็นตัวเมียนะครับชื่อน้องข้าวหอม ไปอยู่ ระยองนะครับผมขายลูกสาวไป ห้าหมื่น บาท นะฮะ แม่นี้ขายลูกไปก็แสนกว่าแล้วนะครับขายลูกไปเฉพาะลูกก็แสนกว่าแล้ว นะเป็นควายที่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบเศษๆนะครับควายที่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบเศษๆเป็นควายเงินหมื่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ดูลักษณะนะครับพี่น้องดูลักษณะนะแม่เหลืองเป็นควายที่กีบเท้าใหญ่เล็บเท้าใหญ่เล็บคม นะวันนี้อาจจะดูไม่สะดวกเพราะแม่เหลืองยืนอยู่ในโคในในขี้นะครับ นะเป็นควายที่หน้าเขาเปิดอัตลักษณ์ควายไทยครบนะครับอัตลักษณ์ควายไทยครบเขาสวยเป็นวงกว้างนะครับตาแต้มแก้มจ้ำมีอ่องคอครบนะฮะ เล็บนิ้วก้อยสวยนะยืนแล้วเล็บนิ้วก้อยไม่ถึงพื้น หลังนะครับสภาพหลังไม่แอ่นโค้งทั้งๆที่ตั้งท้อง นะครับตอนนี้สถานภาพนะครับแล้วดูที่หางนะครับหางยาวเป็นพุ่มสวยได้ระดับนะครับได้ได้ตำแหน่งคือเลยข้อเข่าลงมาลักษณะควายที่ สวยงามจะต้องมีขนหางที่ยาวเลยข้อเข่าลงมานะครับแล้วการยืนจะต้องยืนตรงขาไม่งอไม่อ่อนนะครับโดยเฉพาะขาหลังนะขาหน้าไม่ไม่ตรงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องดูนะครับเป็นควาย body เล็กๆนะครับที่ผมซื้อมา ราคาหลักหมื่นเมื่อปีหกสี่นะฮะพี่น้อง ซื้อมา เจ็ดหมื่น บาทนะครับแต่ลักษณะควายอย่างนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับลูกเขาขายไปแล้วนะครับแสนหนึ่งหมื่นบาทแล้วและตอนนี้มีลูกชายอีกตัวหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหน้าเขานะครับผมผสมเจ้า ลุงเพชรไปนะครับผสมพ่อลุงเพชรไปก็ได้ลูกชายนะ แล้วขณะนี้ปัจจุบันแม่เหลืองตั้งท้อง แปดเดือนนะครับแปดเดือน ตั้งท้องลูกพ่อออมสินนะครับเนี่ยครับพี่น้อง เอฟ ซี การที่เราจะยกระดับควายถ้าเรามีแม่พันธุ์สูงหนึ่งร้อยสามสิบกว่าๆหรือสูงหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าๆนะครับเราจะยกระดับเราต้องหาพ่อพันธุ์ที่มีความสูงเราต้องหาพ่อพันธุ์ที่มีความ smooth เรื่องเรื่องก้นเรื่องความ ช่วงยาวนะครับช่วงตัวยาวพี่น้องดูลูกลุงเพชรนะครับ ทีละรบกวนดึง มือแม่เหลืองถอยหลังหน่อย ดึงดึงถอยหลังมานิดนึงอาจารย์อยากจะดูลูกมัน ดึงถอยหลังก็ตกถอยหลังมานิดเดียว อ่านะครับพี่น้องดูนะ นี่ดูหน้าเขาลูกลุงเพชรนะครับลูกชายนะครับเกิดเมื่อ วันที่ยี่สิบแปด ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมนะ พี่น้องครับลองดูเป็นตัวอย่างไว้นะครับว่าพี่น้องจะเลือกซื้อควายเงินหมื่นมาพัฒนายังไง นะฮะ ลูกตัวนี้นะครับถึงแม้จะเป็นลูกชายลุงเพชรแต่ก็โอเคนะครับเป็นควายที่เรายกระดับการพัฒนามาแล้วราคาก็ไม่ต่ำมือไม่ต่ำนะครับไม่ต่ำแน่นอนอ่าตอนนี้ยังไม่ได้พูดราคาของลูกลุงเพชรลูกชายลุงเพชรตัวนี้นะครับอยากจะพูดถึงเรื่องลักษณะควายที่ เราควรจะมาพัฒนานะครับบางทีนะครับบางทีพี่น้องมีเงินน้อยอยากจะพัฒนาควายอยากจะเลี้ยงควายนะพี่น้องเอาตัวอย่างแม่เหลืองนี้ไปดูได้นะครับว่าซันดาฟาร์มคัดเลือกควายแบบไหนมาควายลักษณะอย่างแม่เหลืองเป็นควายที่กินเก่งนะครับ จะกินยังไงจะอดยังไงก็กินน้อยกินมากทรงของแม่เหลืองก็จะอยู่ทรงประมาณนี้นะครับจะไม่ทรุดโทรมจะไม่ ไม่เสียทรงนะฮะนะจะเป็นอย่างนี้เป็นควายที่ไม่เจ้าเนื้อแต่ดูแล้วไม่ขัดหูขัดตา นี่ครับหลักการนะเดี๋ยวต่อไปซันดาฟาร์มก็จะนำเสนอ หลายๆแม่ที่ซันดาฟาร์มมีอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ แปดเก้า แม่นะครับรวมของทั้งแอดมินจิระด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะนำเสนอทุกตัวทุกตัว วันนี้ขอนำเสนอควายเงินหมื่นให้พี่น้องไปพิจารณานะครับในการเลือกเฟ้นแม่พันธุ์เอามาแม่บล็อกนะครับเอามาทำเป็นแม่พันธุ์สายพัฒนา มันเน้นนะครับควายเนี่ยครับพี่น้องจะสูงจะใหญ่แต่ก็ตามแต่ถ้าพี่น้องเลือกพ่อไม่ถูก ตัวกันนะครับถ้าลูกเลือกพ่อที่ไม่ถูกโฉลกอ่าเขาเรียกว่ายีนมันไม่ตรงกัน มันจะปรับกันยากมากถึงแม้ว่า อ่าเราพยายาม ผสมแล้วถ้าเกิดว่าพี่น้องไปเอาพ่อบ้านๆมาผสมมันก็จะได้ลูกใหญ่ไม่ได้หรอกครับนะเพราะฉะนั้นต้องให้พี่น้องพิจารณาพ่อที่ใหญ่ๆไว้นะครับ อ่าเราอยากจะได้แบบไหนเอาอย่างแม่เหลืองนะครับแม่เหลืองมีปัญหาเรื่องส่วนสูง นะครับผมก็เลยเอาลุงเพชรมาใส่เขาหน้าแม่เหลืองไม่มีปัญหานะครับหลังแม่เหลืองไม่มีปัญหาแม่เหลืองเป็นควายค่อนข้างหลังจะโค้งหน่อยๆ ขาไม่มีปัญหาแต่ท้ายแม่เหลืองมีปัญหาตรงท้ายยังไม่ค่อยเต็มนะฮะผมก็ตัดสินใจเอาออมสินมาใส่นะครับท้องนี้นะฮะท้องก่อนนี้ผมปรับความสูงนะแต่ท้องนี้ผมอยากจะดูว่าออมสินเนี่ยเป็นควายที่ก้นสวยจะช่วยยกระดับ แม่เหลืองขึ้นมาระดับไหนให้พี่น้องติดตามนะครับแม่เหลืองจะคลอดประมาณปลายปีนี้นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตตอนแม่เหลืองคลอดอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามแม่เหลืองอยู่นะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอนำเสนอ ควายเงินหมื่นแต่ฝันเงินล้านนะครับพี่น้อง <laughs> ซันดาฟาร์มฝันเงินแสนเงินล้านเลยนะครับจากแม่เหลืองนะ จากแม่เหลืองตัวเดียวเนี่ยแหละครับ ตอนนี้ ความฝันของซันดาฟาร์มเริ่ม เห็นลำไรแล้วครับพอได้แล้วนะแสนหนึ่งหมื่นใช้เวลาแค่ปีเดียวนะครับเพราะเขามีลูกติดท้องมาเนาะแล้วตอนนี้ก็มีลูกยืนเคียงข้างอยู่แล้วก็ลูกในท้องด้วยนะครับซึ่งจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนั้น เราไม่สามารถจะคาดการณ์ล่วงหน้าได้แต่ก็แอบฝันลึกๆว่า ตัวเมียทีเธอ ทั้งๆที่ปากก็พูดว่าผู้ก็ได้หญิงก็ได้ชายก็ดีลูกทั้งนั้นรักเหมือนเหมือนกันหมดพอเปิดเห็นไข่มาแทบจะวางทิ้งเลยแอะ <laughs> นะครับเออขำๆนะครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องได้ได้ดูลักษณะแม่เหลืองเต็มตาเต็มใจกันแล้วเนาะฝากแม่เหลืองไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับไม่ได้บอกขายนะเพียงแต่เอามาให้ดูว่าซันดาเลือกเลือกซื้อควายเงินหมื่นมาพัฒนาฝันเล่นๆถึงล้านเลยครับนะเลี้ยงสักห้าปีก็น่าจะถึงอยู่มั้งพี่น้องครับ เลี้ยงสักห้าปีได้ลูกเพิ่มมาอีกสักสี่ห้าตัวซันดาฟาร์มมีลูกควายให้เชยชมแม่ละตัวทุกปีนะครับไม่มีข้ามสองปีสามปีสองตัวนะครับไม่มีนะ โอเคครับวันนี้ ฝากแม่เหลืองไว้ให้พี่น้องพิจารณาลักษณะต่างๆในการเลือกซื้อควายนะครับ หลังต้องตรงนะครับหางจะต้องยาวพอสมควรทีเดียวต้องเลยข้อขาไม่ใช่หางเขินนะครับนมต้องสี่เต้าเล็บต้องสวยเป็นกะลามะพร้าวผ่าซีกนะครับหน้าต้องกว้างประมาณนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าได้ประมาณนี้มานะครับราคาหกเจ็ดห้าหกหมื่นนะฮะ ซื้อมาเถอะครับไม่มีปัญหาครับสวัสดีครับ